ก่อนอื่นใดคือต้องขอขอบพระคุณ ท่านนี้นะครับอาจารย์ วุฒิกรนะครับ วุฒิกรน้อยเงินนะเป็นศิลปินชั้นครูแห่งเมืองล้านนานะแล้วก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการสร้างพระมาเกือบ30 ปีนะคือเป็นคนที่สมถะสันโดษจริงๆนะครับแล้วสร้างพระด้วยใจจริงๆนะคือเป็นคนบุคคลที่กราบได้เลยนะหน้าตานี่ไม่ต่างกับพระเท่าไหร่นะท่านได้ ช่วยแกะสลักองค์พระ นะซึ่งผมเพิ่งทราบนะว่าท่านตั้งชื่อไว้นะครับว่าเป็นพระไตรโลกนาถเชียงแสนสิงห์หนึ่งเนี่ยเอามาให้ดูนะอันนี้เป็นภาพองค์จริงนะครับ ที่ผมมาตั้งกล้อง ร่วมไลฟ์คืนนี้ด้วยนะไม่ใช่แค่ภาพถ่ายนะครับนี่คือภาพที่ เป็นของจริง นะแล้วตั้งอยู่ตรงหน้าประดิษฐานอยู่ตรงหน้าผมนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราจะมา อาศัยองค์ท่านเนี่ยนะครับในการที่จะ สร้างเครื่องเตือนนะสร้างกระแส นะมหาสมุทรเมตตาร่วมกัน เดี๋ยวจะขยายไปทีละลำดับนะครับว่า ต้องทำยังไงบ้างนี่คือก่อนที่เราจะ ทำกันได้เนี่ยต้องมีความเข้าใจอันหนึ่งคือ อาจารย์วุฒิกรเนี่ยนะได้ แกะสลัก พระองค์นี้นะครับ จากกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ณมหาเจดีย์พุทธคยารัฐพิหารประเทศอินเดียนะครับซึ่ง ต้นโพปัจจุบันเนี่ยก็เป็นวงที่4คือเจเนอเรชันที่4แล้ว คือมีการล้มหายตายจากมา4รุ่นแล้วนะรุ่นนี้รุ่นที่4นะครับแล้วอาจารย์วุฒิกรเนี่ยก็ได้มอบ พระองค์นี้นะครับให้กับมูลนิธิบูรณพุทธนะครับเมื่อวันที่21กรกฎาคม2563นะฮะ เนื่องจากว่า อันนี้ที่อาจารย์มอบให้กับพวกเรานะ หลังจากเสร็จภารกิจสร้างพระปฐมเทศนานะ ก็อันนี้เป็นรูปนี้นะครับอันนี้เป็น ที่ท่านสร้าง ไว้ให้พวกเรานะที่ เราสร้างร่วมกัน องค์นี้นะครับองค์ใหญ่เลยคือหลังจากเสร็จ ที่สร้างถวายวัดไปแล้วเนี่ยนะครับองค์นี้องค์ปฐมเทศนาจำลองเนี่ยนะ ท่านก็ได้แกะสลัก พระ ซึ่งผมมาเรียกมานานแล้วนะครับว่าพระบูรณพุทธเนื่องจากว่า ผมเองเนี่ยใช้เป็นศูนย์กลาง ของ ความรู้สึกความทรงจำ นะย้ำเตือนกับตัวเองว่าที่ทำมูลนิธิบูรณพุทธมานะครับเพื่อจุดประสงค์อะไรโดยมี พระองค์นี้นะเป็นเครื่องเตือน เป็นเครื่องเตือนใจผมประดิษฐานองค์ท่านไว้ในห้องพระ แล้วก็กราบไหว้นะมาเป็นเวลานานพอสมควรทีนี้ พอ เรา ได้เห็นนะครับว่าคุณสมบัติของพระไม้ที่พวกเรา นะ น่าจะพร้อมใจ ถวายความนอบน้อมด้วยศรัทธาด้วยความเต็มใจเนี่ยไม่ธรรมดาตรงที่ ไม้ที่นำมาแกะสลักนะครับ มาจากต้นโพพันธุ์เดียวกันบริเวณเดียวกันกับที่พระพุทธเจ้าอาศัยประทับนั่งตรัสรู้ พูดง่ายๆว่านี่เป็นวัตถุที่ใกล้เคียงที่สุดกับการเป็นพยานการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณของพระพุทธเจ้า นะเพราะฉะนั้นคงไม่มีข้อ น่าสงสัยอะไรนะครับถ้าหากว่าเราจะ มาถวาย มหาสมุทรเมตตาเป็นพุทธบูชานะครับประจุลง องค์พระ ร่วมกันเดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะ คือไม่ใช่ว่า จะต้องมาล้อมสายสิญจน์ <laughs> หรือว่าจะต้องมาเสกเป่าอะไรกันนะ แอดมินเบลได้เอาลิงก์ ของรูปพระนะครับใส่ไว้ในคอมเมนต์แล้ว ก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดไป ลงเครื่องหรือว่ามือถือเพื่อที่จะอาศัยองค์ท่านเป็นเครื่องเตือนได้นะครับหลังจากที่คืนนี้เราได้ร่วม ประจุมหาสมุทรเมตตาถวายแด่องค์ท่านกันนะฮะ